ปืนใหญ่อาร์เซนอลเสริมทัพอย่างหนัก เตรียมสู้ศึกฤดูกาลหน้าด้วยการคว้าตัวสองนักเตะใหม่ โนนี่มาดูเอเก้ ปีกตัวจี๊ด จากเชลซี ด้วยค่าตัว ห้าสิบ ล้านปอนด์ บวก add-ons โดยเซ็นสัญญายาว ห้า ปี คริสเตียน นอร์การ์ดกองกลางทีมชาติเดนมาร์ก จากเบรนท์ฟอร์ด ในราคา สิบ ล้านปอนด์ สัญญาถึงมิถุนายน สองพันยี่สิบเจ็ด การเสริมทัพครั้งนี้ทำให้อาร์เซนอลได้ทั้งมิดฟิลด์สายสร้างสรรค์อย่างนอร์การ์ด และความเร็วจากมาดูเอเก้ เพื่อเตรียมพร้อมเต็มที่สำหรับฤดูกาลหน้า ด้านท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็ไม่น้อยหน้าประกาศสองดีลในวันเดียวเช่นกัน โมฮัมเหม็ด คูดุสตัวรุกจากเวสต์แฮม ด้วยค่าตัว ห้าสิบห้า ล้านปอนด์ เซ็นสัญญายาวถึงปี สองพันสามสิบเอ็ด มอร์แกน กิฟส์ ไวท์มิดฟิลด์ดาวรุ่งจากนอตติงแฮม ฟอเรสต์ด้วยค่าฉีกสัญญาสูงถึง หกสิบ ล้านปอนด์ ดีลเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงกลยุทธ์ที่ต้องการเสริมทั้งแนวรุกและกองกลางให้ครบเครื่อง เพื่อลุยศึกพรีเมียร์ลีกอย่างเต็มกำลัง ซันเดอร์แลนด์ได้ตัวซิมมง อาดิงกราปีกทีมชาติไอวอรี่โคสต์จากไบรตัน ด้วยราคา ยี่สิบจุดห้า ล้านปอนด์ เซ็นสัญญายาวถึงมิถุนายน สองพันสามสิบ โบโลญญาคว้าตัวชิโรอิมโมบิเล่กองหน้าจากเบซิกตัส แบบฟรีเอเจนต์เซ็นสัญญา หนึ่ง ปี ถึงมิถุนายน สองพันยี่สิบหก ฟิออเรนติน่าเซ็นสัญญาเอดิน เชโกฟรี จากเฟเนบาเช ด้วยสัญญาคล้ายกันถึงมิถุนายน สองพันยี่สิบหก อัลฮิลาล ซาอุดิอาระเบีย คว้าแบ็กซ้ายเตโอแอคนองเดส จากเอซีมิลานราคา ยี่สิบห้า ล้านยูโร เซ็นสัญญายาวถึง สองพันยี่สิบแปด เรอัลมาดริดปิดดีลอัลบาโร กาเรรัส แบ็กจากเบนฟิก้าในราคาประมาณ ห้าสิบ ล้านยูโร บาเยิร์นมิวนิกยื่นข้อเสนอ ห้าสิบสอง ล้านยูโร ให้ลิเวอร์พูลสำหรับหลุยส์ ดิอาซ แต่ดีลยังไม่สรุป นอตติงแฮมฟอเรสต์พยายามซื้อตัวโยอันวิซ่าจากเบรนท์ฟอร์ด แต่ถูกปฏิเสธเนื่องจากข้อเสนอไม่น่าพอใจ เรอัลมาดริดแจ้งว่าพร้อมขายโรดริโกหากได้รับข้อเสนอราว หนึ่งร้อย ล้านยูโร บาร์เซโลนาเล็งอเดโมลาลุกแมน จากอตาลันตา เป็นตัวเลือกเสริมทัพหลังจากพลาดตัววิลเลียมส์ เอซีมิลาน เตรียมเซ็นสัญญาลูก้าโมดริช หนึ่ง ปี หลังหมดสัญญากับเรอัลมาดริด โอลิมปิกมาร์กเซยสนใจ ดึงปีแอร์ เอเมริก โอบาเมยอง ที่เพิ่งแยกทางกับอัล การาฟา